มาที่ข่าวนี้กันบ้างค่ะ กองกำลังสุรศักดิ์มนตรี สานสัมพันธ์สื่อมวลชนในพื้นที่รับผิดชอบ สร้างเครือข่ายด้านการประชาสัมพันธ์ พบปะแลกเปลี่ยนความคิดเห็น เพื่อสนับสนุนงานด้านความมั่นคงชายแดน การป้องกัน ปราบปรามยาเสพติด และงานตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาล ที่ห้องประชุมกองบัญชาการกองกำลังสุรศักดิ์มนตรี ค่ายพญาสุนทรธรรมธาดา พันเอกสุคนรัตน์ชาวพงศ์รองบัญชาการกองกำลังสุรศักดิ์มนตรี รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสอง ส่วนแยกหนึ่ง นำผู้บังคับบัญชา ฝ่ายเสนาธิการ ผู้บังคับการกองบังคับการควบคุม ผู้บังคับหน่วยขึ้นควบคุมทางยุทธการ กองกำลังพล ขออภัยค่ะ กองกำลังสุรศักดิ์มนตรี ในพื้นที่ ห้า จังหวัดชายแดน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน พบปะสื่อมวลชนในพื้นที่รับผิดชอบ กิจกรรมพบปะพัฒนาสัมพันธ์สื่อมวลชน ในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน เพื่อรับทราบนโยบาย แผนปฏิบัติงาน และแนวทางการประชาสัมพันธ์ของกองกำลังสุรศักดิ์มนตรี
ตลอดจนพบปะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นข้อเสนอแนะในการปฏิบัติงาน การประสานความร่วมมือและบูรณาการปฏิบัติงานร่วมกัน ระหว่างหน่วยงานของรัฐ เพื่อการประชาสัมพันธ์ข่าวสารผ่านช่องสื่อมวลชน สื่อสังคมออนไลน์ประเภทต่างๆ เพื่อสร้างการรับรู้ให้กับประชาชน และสังคมได้เข้าถึงข่าวสารที่ถูกต้อง รวดเร็ว มีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหา เพื่อความสงบเรียบร้อย ความมั่นคงภายในที่มีประสิทธิภาพ เป็นรูปธรรมและยั่งยืน
พันเอกสุคนรัตน์ชาวพงศ์กล่าวค่ะว่า การจัดกิจกรรมครั้งนี้เพื่อสร้างความเข้าใจในบทบาทและภารกิจของหน่วย ในการปฏิบัติงานด้านความมั่นคง เสริมสร้างการมีส่วนร่วมกับเครือข่ายสื่อมวลชน ในด้านการประชาสัมพันธ์ หน่วยทหารในการแก้ไขปัญหาด้านความมั่นคง สิ่งที่สำคัญที่สุดคือต้องอาศัยความร่วมมือจากประชาชน และเจ้าหน้าที่ฝ่ายพลเรือน เพื่อให้เกิดการปฏิบัติร่วมให้เพื่อให้บรรลุเป้าหมายนะคะในการรักษาความมั่นคงของชาติ และการสร้างสรรค์ความเจริญก้าวหน้าของประเทศ ในการเตรียมเผชิญภัยคุกคามในทุกรูปแบบค่ะ